วันนี้เราอยู่ที่ Smile IVF ค่ะ
ครับ
เรามาพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะมาฝากไข่ไว้ก่อน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวไปรอดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ไปดูผลก่อนว่าผลออกมาเป็นยังไงนะ ไป
เมื่อเราอายุ สามสิบ บวกแล้วการเตรียมตัวจะมีลูกในอนาคตมันเป็นสิ่งสำคัญค่ะฮาน่ามาฝากไข่และผสมตัวอ่อนด้วย อิ๊กซี่ นะคะ ที่ Smile IVF ค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็มาปรึกษาคุณหมอนะคะ ว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ตรวจดูจำนวนไข่ก่อนที่จะเริ่มทำการกระตุ้นนะคะ อันนี้คุณหมอเหมานะคะ คุณหมอน่ารักมากๆค่ะ อธิบายได้ดีมากๆเลยนะคะ
และยังเก่งมากๆด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้รับคำปรึกษาแล้วนะคะ ในรอบเดือนถัดไปเราก็เริ่มกระตุ้นไข่กันเลยค่ะ
เราสองคนไม่ได้มีปัญหาท้องยากนะคะ แต่เราวางแผนไว้ว่าอยากมีลูกในอีกปีสองปีข้างหน้าค่ะ พออายุมากขึ้นเรารู้ว่าคุณภาพไข่อาจลดลง ซึ่งมีผลต่อสุขภาพลูกในอนาคตค่ะ
เราเลยตัดสินใจฝากไข่และผสมตัวอ่อนด้วยเทคโนโลยี อิ๊กซี่ ค่ะ
และในแต่ละครั้งนะคะที่เรามาพบคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะอธิบายให้เราอย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าไข่ที่เรากระตุ้นไปเนี่ยจะมีขนาดโตขึ้นมาเท่าไหร่กี่เซนยังไงบ้างนะคะ พี่ๆที่นี่นะคะ พี่ๆพยาบาลทุกคนนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย ไม่ว่าเราจะมีข้อสงสัยอะไรนะคะ เขาก็จะคอยแนะนำคอยบอกเราค่ะ และก่อนถึงวันเก็บไข่นะคะ คุณหมอก็จะมาอธิบายถึงวิธีการเก็บไข่ค่ะ ว่าจะเก็บยังไงวิธีอะไรยังไงบ้าง ที่เราตั้งใจทำเพราะว่าไม่ใช่เพราะเรามีปัญหานะคะ แต่เราอยากให้ลูกของเราแข็งแรงที่สุดค่ะ วันนี้เราวางแผนไว้เพื่ออนาคตที่ดีของเขาวันข้างหน้าค่ะ เทคโนโลยีสมัยนี้ไปไกลมากค่ะ อย่ารอจนสายเกินไปนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมารอลุ้นกันนะคะ ว่าอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ยตัวอ่อนที่ฮาน่าได้มาเนี่ยจะเป็นเพศอะไร